กินไข่ต้มเป็นประจำ จะเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพมหัศจรรย์มากครับ ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะพบกับประโยชน์เพียบ กราบสวัสดีครับ ไข่ต้มนั้นเราไม่ได้กินเพื่อแฟชั่น หรือว่าเป็นกระแสแต่อย่างใดครับ แต่ไข่ต้มนั้นมีประโยชน์จริงๆ ในการช่วยบำรุงสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดง หรือจะเป็นผู้สูงอายุไล่ตามอายุมาเลยครับ และมันจะมีประโยชน์ดังต่อไปนี้เมื่อคุณรับประทานไข่ต้มวันละ1ฟองเป็นประจำ 1ครับ ไข่ต้มนั้นมีประโยชน์ทางด้านสารอาหารที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสังกะสีวิตามิน A วิตามิน B B1 B2 B6 B12 เพียบเลยทีเดียว รวมไปถึงธาตุเหล็กสังกะสีแคลเซียม อีกเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งมีประโยชน์มากในการช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง และคุณรับประทานไข่ไก่เป็นประจำ คุณจะได้อาหารครบ 5 หมู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าสารอาหารนั้นคุณจะได้รับเพียบ 2 ครับ สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ ถ้าหากคุณรับประทานไข่ต้มเป็นประจำ คุณสามารถช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงได้มากยิ่งขึ้น ต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้ร่างกายคุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับ 3 ครับ สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้จริงอยู่ครับว่าการรับประทานไข่ต้ม1ฟองมันไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากมายเหมือนนักกล้ามอย่างแน่นอน เพราะว่านักกล้ามนั้นรับประทานไข่ไก่หรือเนื้อไก่หรือเนื้อปลามากกว่าเรารับประทานเป็นประจำถึงเท่าตัว แต่ถ้าหากคุณรับประทานเพื่อจะบำรุงร่างกายและเสริมสร้างกล้ามเนื้อแบบปกติ ไข่ไก่ก็สามารถช่วยได้แล้วครับ แค่วันละฟองเท่านั้นเอง แค่นี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วจ้า 4 ครับ ไข่ต้มสามารถช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ในไข่ต้มนั้นมีแคลเซียมและโพแทสเซียมที่สูงมากๆ สามารถช่วยดูแลร่างกายโดยเฉพาะวิตามินดี ซึ่งสามารถช่วยทำให้กระดูกของคุณแข็งแรงและช่วยชะลอปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกระดูกได้มากยิ่งขึ้น เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำครับ ประโยชน์ข้อต่อมาข้อที่ 5 ครับ สามารถช่วยบำรุงเล็บและเส้นผมได้ หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะสาวๆกำลังมองหาตัวช่วยวิตามินแร่ธาตุในการช่วยบำรุงร่างกาย เราขอแนะนำและภูมิใจนำเสนอไข่ไก่1ฟองครับ มันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับ และในไข่ไก่นั้นยังอุดมไปด้วยวิตามินดีธาตุเหล็ก สังกะสี ซึ่งเหมาะมากกับการบำรุงเส้นผม เล็บของคุณทำให้ผมนุ่มสลวย หยุดอาการผมร่วง และสามารถช่วยบำรุงให้เล็บของคุณแข็งแรงได้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับกับประโยชน์ของไข่ต้มที่ไม่ได้ธรรมดากันเลยทีเดียว ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ทั้งคำติชมและก็เรื่องที่อยากจะแนะนำนอกเหนือจากนี้ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือต้องการติดตามช่องของเรา ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าขอบคุณครับ